แฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ยามเช้านะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หกโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทย เช้าวันนี้ก็จะเป็นการซ้อมวันที่ สาม นะครับ จากรัฐสภาสู่สนามมวยราชดำเนินครับ ก็หลังจากที่มีความตั้งใจว่าใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ย ผมจะชกมวยที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ เพื่อเพื่ออะไรล่ะ ในฐานะที่ปีนี้เป็นปี Amazing Thailand แล้วก็เป็นปีท่องเที่ยวไทย เป็นปีกีฬานะครับ ผมในฐานะผู้ช่วยสสสุธรรม แสงประทุมพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็อยากจะมีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วย แต่ว่าแม้อย่างว่าไปสอนมวยไปดูมวยไปโปรโมทอย่างอื่นเนี่ย มันผมว่าสำหรับผมเนี่ย มันยังไม่ถึงอ่ะ มันต้องชกด้วยเลย รวมชกด้วย ก็ตั้งตั้งใจว่าในปีนี้จะชกสองครั้งนะครับ ครั้งแรกที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมวยไทยนะครับ แล้วก็จะเป็นปีครบรอบ แปดสิบ ปีของสนามมวยราชดำเนินด้วย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตั้งใจว่าในปลายปีเนี่ยก็จะไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็ทางพี่วีรศักดิ์วงศ์ประเสริฐเจ้าของค่ายวีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิมเนี่ย ผมก็คุยกับท่านก็บอกว่าพี่ช่วยจัดให้ผมหน่อยนะครับ ก็ยินดี ท่านก็บอกว่ายินดี แต่ทีนี้เนี่ย เราต้องซ้อมครับ ที่สำคัญคือต้องซ้อม ต้องทนเจ็บนะ ต้องทนเจ็บ แล้วก็ทนเหนื่อยให้ได้ ในการชกสามยกนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไปเริ่มซ้อมที่วีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไปเป็นแบบผู้ช่วยเทรนเนอร์ ผู้ช่วยครูมวยไทยของครูติ๊กชันชัยสองธรรมรังสีนะครับ ซึ่งเป็นอดีตยอดมวยไทยที่ผมชื่นชมแล้วก็ให้ความเคารพในฝีมือมาก ก็เหมือนกับไปเป็นลูกศิษย์ท่านไกลๆล่ะ แล้วก็เรียนรู้ จะได้ไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆ แล้วก็ส่วนตัวก็อยากจะส่งเสริมให้เด็กไทยเนี่ยมาสนใจออกกำลังมวยไทยกันเยอะๆนะครับ เพราะมันเป็นการ reskill soft reskill สร้างทักษะใหม่ให้กับตัวเองนะ แล้วก็ว่าสร้างทักษะใหม่ขึ้นมานะครับ ผมก็อยากจะเอาตัวเองเป็นเป็น เป็นต้นแบบด้วยแล้วกันนะครับในวัย ห้าสิบสองเนี่ย ซึ่งทุกอย่างมันก็ถดถอยหมด นะครับแต่ว่าก็จะ ใช้กีฬาเข้ามาช่วยด้วย ที่หนึ่งก็คือ เล่าก่อนว่าการซ้อมเนี่ย ผมก็ต้องฝืนตัวเอง พยายามตัวเองมา เอ่อเอ่อ ออกกำลังในตอนเช้า ซึ่งครูมวย หลายท่านนะครับก็อย่างครูบอม ครูบอมนี่ก็เป็นเด็กหนุ่มนะอายุยี่สิบห้าครับ เท่าที่ผมดูแล้วโอ้โหมีประสบการณ์ในการสอนมวยแล้วก็สอนดีมาก แล้วก็เขาก็เตรียมตัวที่ไป สอนมวยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็เมื่อวานนี้ ครูบอมก็ สนทนากับผมผมก็ถามเขาว่า พี่ควรจะเตรียมตัวยังไงในการ ในอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย ครูบอมก็ให้คำแนะนำก็คือ ให้เป็น cardio ตอนเช้าๆวิ่ง วันนี้ผมก็จะมา วิ่งยามเช้า เบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อน นะ แล้วก็ ตอนเย็นค่อยเตะเป้า ต่อยกระสอบเล่นเชิงอะไรเงี้ย วันศุกร์วันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ปกติ Muaythai เนี่ยเขาจะ ลงนวมจันทร์พุธศุกร์ครับผมก็ แพลนว่า จะ ลองลงนวมด้วยวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะ มีส่วนก็คือว่าผมอ่ะ อยากจะ แนะนำ เรื่องของการชกหมัดนะครับในฐานะที่ผมเคยเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นมาก่อน เนี่ยมันจะมีแอปอย่างพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็สอน ชกหมัด แบบเป็น system นะครับ เนี่ย ซึ่งผมเห็นนักมวย ONE เนี่ยถูกต่อยน็อกกันเยอะเลย ผมก็อยากจะลอง นำเรื่องเหล่านี้มา แชร์ใน ประเทศไทยเนี่ยนะครับแอปพวกเนี้ย ชกแบบ system แบบเป็นหมัดนะฮะ one body two คือแจ็บท้อง ต่อยขวานะ slip right ก็หลบอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะแนะนำให้นะครับ
One body. Two.
นี่อันนี้แบบ แบบแบบเบื้องต้นนะจริงๆแบบมีเร็วกว่านี้ก็มีนะครับ
Three. Snap back.
เอาละก็ ผมก็จะ พยายาม บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับในการซ้อม ให้ทุกคนเห็นว่าผมเอาจริงนะ ผมเอาจริงนะ แล้วก็ มีแบบสิ่งที่ผมอยากจะทำแบบสนุกสนุกก็คือ อยากให้แฟนรายการเนี่ยลองได้อัดฉีดนักมวยนะเหมือนกับว่าถ้าชอบนักมวยก็อัดฉีดเข้ามา นี่นะครับ ก็เหมือนเราชอบนักมวยคนไหนก็อัดฉีดเขา เพียงแต่ว่าก็มาอัดฉีดให้ผมนะครับก็เป็นกำลังใจ ในการที่จะ ชกนะครับ ผมว่าผมทำได้นะ แล้วก็ ครูเสกวีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมก็ เริ่ม train เชิงให้ผมละ อย่างครูเสกที่ train เชิงกับผมนี่ท่านก็ เคยอยู่ค่าย จ็อกกี้ยิมนะครับค่ายแก่นนรสิงห์ซึ่งเป็น ค่ายที่มียอดมวยไทยหลายท่านเลย แล้วก็ เป็นค่ายที่ผมชื่นชอบมาแต่ เมื่อครั้งเป็นวัยรุ่นนะ อย่างวันพิชิตแก่นนรสิงห์เนี่ย ครู เสกก็เคย อยู่ด้วยหรือแม้แต่แสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยครูเสกนี่ก็ สนิทแล้วก็เคยซ้อมมาด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ ผมก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ อย่างพี่วีรศักดิ์เล็กเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่น นะครับก็จัดชกที่ญี่ปุ่นแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ได้รับรางวัล ผู้เผยแพร่ศิลปะมวยไทยดีเด่นในต่างประเทศ นายประพันธ์ กล้าหาญซึ่งเผยแพร่ที่ญี่ปุ่นมียิมที่ญี่ปุ่นเก้ายิม นะครับแล้วก็ ผมที่ผมไปสัมผัสค่ายวีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมเนี่ยเราก็จะเห็น การส่งครูมวยไป ที่ญี่ปุ่นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่งนักมวยไทยไปชก แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยก็จะมีการป้องกันแชมป์ เค วัน ยอดขุนพล วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมกับก้องนภา วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมเพิ่งเดินทางไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ร่วมกันเชียร์ได้เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตไป วิ่งก่อนนะครับ ไปวิ่งเบาๆแล้วก็ เดี๋ยวจะมาชกลม แล้วก็จะลองใช้เจ้าแอปนี้แหละ ซ้อมหมัด ผสมผสานกับ ในเรื่องของ หมัดเท้าเข่าศอก เอามาประยุกต์กับ มวยไทยของเราครับ โอเคฝากเชียร์ด้วยครับเดี๋ยวไป วิ่งก่อนครับ